คือการอดอาหารนี่ก็เพื่อมา เป็นตัวคล้ายๆเหมือนกับว่าผลักให้เราได้ปฏิบัติได้ภาวนา แล้วก็จะไม่ง่วงนอน เวลาเรากินเต็มอิ่มๆกินเยอะๆนี่เวลานั่งมันจะง่วงนอน นี่พูดถึงคนที่ปฏิบัติตลอดวันตลอดคืนนะไม่ใช่พวกที่ปฏิบัติวันละครึ่งชั่วโมงนี่ไม่เกี่ยวนะแต่พวกที่ต้องการจะปฏิบัติทั้งวันทั้งคืนเนี่ยบางทีมันกินเยอะๆแล้วมันจะขี้เกียจมันจะง่วงนอน พออดอาหารนี่มันจะไม่ง่วงแล้วมันก็จะต้องภาวนาเพราะว่าถ้าไม่ภาวนาความหิวในใจมันทรมาน ถ้าเราภาวนาทำใจให้สงบแล้ว ความหิวมันจะหายไปความทรมานจะหายไป แล้วมันจะได้ประโยชน์คือได้ได้ภาวนาได้ทำใจให้สงบ ต่อไปเราก็จะรู้จักวิธีทำใจให้สงบ พอเราทำใจให้สงบเป็นเราก็เลิกอดก็ได้ พอเรานั่งแล้วมันจะสงบมันจะมันจะไม่ง่วงเพราะว่าเราเรามีสติมากขึ้นมากขึ้นจากการปฏิบัติ เราก็จะกินอย่างปกติได้แต่ตอนที่ฝึกนี้มันต้องใช้การอดอาหารช่วย ช่วยกระตุ้นการปฏิบัติ งั้นถ้ากินอิ่มแล้วมันมักจะหาหมอนกัน